สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่เอกนัทสตูดิโอครับวันนี้มาถึงไพ่ใบที่4ครับที่เป็นไพ่ใบบุคคล หรือว่าเป็นไพ่ใบที่14ในไพ่ธาตุไฟครับที่เป็นไพ่ไม้ ไพ่ใบนี้ก็ชื่อว่า King of Wands ครับหรือว่าไพ่ กษัตริย์ถือไม้นั่นเองหรือว่าราชาถือไม้ ราชาถือไม้ครับ เป็นผู้ชายที่มีความคิดกว้างไกลเป็นคนที่มีเขาเรียกว่ามีทัศนคติที่ดีเป็นคนที่กระตือรือร้นครับถามว่าแบบกระตือรือร้นเบอร์เดียวกันกับอัศวินถือไม้ครับแต่ว่า ถ้าให้พูดถึงเรื่องความคิดสร้างสรรค์หรือว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาครับอัศวินถือไม้ครับสู้คิงถือไม้ไม่ได้เลย ต้องเข้าใจว่าอัศวินกับคิงครับมันคนละเลเวลกันเลย ดังนั้นครับมันจะมีความเหมือนก็คือมีความกระตือรือร้นมีความคิดสร้างสรรค์แต่คราวนี้ประสบการณ์ครับคิงเนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านประสบการณ์อะไรมามากมายผ่านธุรกิจมากมายดังนั้นครับความเข้มข้นความเข้มแข็งหรือว่าประสบการณ์ของเขาเนี่ย มันก็เลยเหนือกว่าอัศวินถ้าให้พูดถึงคิงครับคิงก็คือจุดสูงสุดของชีวิตละดังนั้นคิงถือไม้ครับก็คือคนที่มาสู่จุดสูงสุดของอาชีพการงานหรือว่าคนที่มีระดับสูงสุดของการที่ได้เริ่มทำอะไรหรือว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วสิ่งที่เขาทำแล้วประสบความสำเร็จในชีวิตของเขาเนี่ยมันเกิดจากประสบการณ์เกิดจากการความคิดสร้างสรรค์แล้วที่สำคัญเกิดจากการที่เขามองการไกลดังนั้นคนที่เป็น King of Wands ครับเป็นคนที่ทำอะไรใหม่ๆเนี่ยเป็นคนสร้างนวัตกรรมใหม่ๆคนทำธุรกิจอะไรใหม่ๆเป็นคนที่ดึงอะไรใหม่ๆเข้ามาสู่ธุรกิจอย่างเช่นถ้าให้พูดถึงเป็นภาพที่เข้าใจได้ง่ายๆอย่างเช่นมีธุรกิจหนึ่งเนี่ยครับที่เขาผลิตเป็นโรงงานผลิตไม้ขีดก็ได้อะเอายกตัวอย่างง่ายๆเป็นโรงงานผลิตไม้ขีดถ้าเป็นคนทั่วไปครับเขาก็จะผลิตไม้ขีดตาม กำลังที่ตัวเองสามารถทำได้ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็น King of Wands เนี่ยเขาก็จะมองหาว่าเนี่ย ทุกวันเนี่ยนะมีคนใช้ไม้ขีดดังนั้นเนี่ยเขาจะเพิ่มกำลังผลิต เขาจะทำยังไงที่จะให้มันผลิตได้มากกว่าเดิมแล้วคนมันสามารถทันต่อการใช้งานของตลาดเขาก็จะเริ่มดึงเรื่องของการใช้งานเครื่องจักร เริ่มจะสร้างโรงงานเริ่มจะหา บุคลากรเข้ามาเริ่มจะทำการตลาดเริ่มจะดึงอะไรใหม่ๆเข้ามาครับเพื่อจะต่อยอดธุรกิจของเขาหรือ บางคนล้ำไปกว่านั้นครับเขามองว่าวันหนึ่งนะไม้ขีดเนี่ยมันใช้งานยากถ้ามันชื้นมันเปียกน้ำอะไรเงี้ยมันก็จะเริ่มจุดไม่ติดใช่ไหมเขาก็เริ่มเอาไฟแช็กเข้ามาขายแทนอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือพลังงานของคนที่เป็น King of Wands ดังนั้นมาตรฐานของ King of Wands ครับจะเป็นคนที่ทำอะไรใหม่ๆเป็นคนทำอะไรใหญ่ๆแล้วก็เป็นคนที่มองการไกลสิ่งที่เขาทำเนี่ยค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตเรียกได้ว่าเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำแล้วมัน work ทำแล้วมันดีทำแล้วมันตอบโจทย์ทำแล้วมันสามารถโตได้ ทำแล้วมันโตได้แล้วมันขยับขยายได้แล้วมันต่อยอดได้อีกมากมาย อันนี้คือลักษณะของ King of Wands ครับ ถ้าดูจากหน้าไพ่ครับ สังเกตว่า King of Wands เนี่ยเขาจะนั่งอยู่ในท้องพระโรงหรือว่าเป็นห้องที่กษัตริย์ออกว่าราชการครับ สังเกตว่าจะเป็นห้องโถงที่ดูแล้วประดับประดาเนี่ยค่อนข้างที่จะหรูหราฮารูฮาราเรียกว่าหรูหราหมาเห่าเลยทีเดียว สังเกตครับ จะมี chandelier มีโคมไฟครับ โคมไฟก็เป็นแสงสว่าง แล้วที่สำคัญครับ โคมไฟนั้นนะประดับประดาไปด้วย สิ่งที่ดูเหมือนทองครับ เป็นอันมีอัญมณีก็คือทุกๆอย่างที่เราเห็นอยู่ในภาพนะฮะเป็นของมีค่าทั้งนั้น King of Wands ชอบของที่มีค่าครับ ของอะไรที่มันไม่มีมูลค่าเขาไม่เอา ของอะไรที่มันดูเล็กน้อย หรือว่าของอะไรที่มันดูแบบสมถะไม่ใช่เขา ของทุกอย่างครับต้องดี ต้องดูมีมูลค่า ต้องดูเลิศหรูอลังการ ต้องดูแกร่น อย่างเช่น สิงโตที่เป็น สิงโตแกะสลักด้านหลังใช่ไหมครับ มันต้องเป็นหินอ่อน หินอ่อนไม่พอนะ มันต้องดูยิ่งใหญ่ มันต้องดูแกน มันต้องดูสมฐานะครับ ไม่งั้นมันจะดูไม่ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันดูไม่ เหมาะสมกับฐานะที่เขามีอ่ะนะ ดังนั้น King of Wands ครับ สิ่งที่เขามีมันต้องดูหรู มันต้องดูเลิศ การแต่งตัวของเขาสังเกตเห็นไหมครับ ค่อนข้างที่จะเต็มยศ ประดับประดาไปด้วย สิ่งที่ ดูมีมูลค่า แต่สังเกตว่าจะไม่ได้ดูโอเวอร์ ดูจะไม่ได้อลังการ เกินไป เพราะว่าถ้ามันดูอยู่ในชุดเกราะหรือว่ามีเครื่องประดับมากมายเกินไปเนี่ย มันจะดู เทอะทะ มันจะดูเกะกะ เพราะว่า King of Wands ครับ พลังงานของ King of Wands คือคนที่อยู่นิ่งไม่ได้ สังเกตถ้าเป็น King ธาตุอื่นนะ จะเป็น King ที่นั่งบนบัลลังก์ครับ จะดูแล้วเป็น คนที่หวังอำนาจ เป็นคนที่ดูแล้วนิ่งกว่า แต่ว่า King of Wands เนี่ยดูแล้วค่อนข้างที่จะ hyper เป็น King ที่ยืนอยู่ครับ ถือไม้เท้า แล้วดูหน้าตาเขาครับ จะเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสพ้นพร้อมคนที่จะลุย เป็นคนพร้อมที่จะ fight ถ้าให้นั่งอยู่เฉยๆ เหมือนผู้บริหารที่นั่งอยู่บนเก้าอี้เนี่ย ไม่นะฮะ ไม่ใช่คนประเภทที่เป็น King of Wands King of Wands เป็นคนที่ชอบจะลุยครับ เป็นคนที่ชอบแสวงหาอะไรใหม่ๆ เป็นคนที่มีไอเดียบรรเจิด เป็นคนที่ ต้องการลองอะไรใหม่ๆ แล้วที่สำคัญครับ เป็นคนที่มีไฟอยู่เต็มเปี่ยม ดังนั้นเมื่อเป็นคนที่มีไฟอยู่เต็มเปี่ยมเนี่ย สังเกตสัตว์เลี้ยง King of Wands ครับ ค่อนข้างที่เป็นอะไรที่แฟนตาซีที่สุด สังเกตเขาจะเลี้ยงมังกรครับ ใช่ครับมังกร มังกร คือสัตว์ที่เป็นสัตว์เลื้อยคลาน แล้วเป็นสัตว์ที่อยู่ในธาตุไฟ และที่สำคัญมังกรพ่นไฟได้ครับ ถ้าเป็นเพจสังเกตเพจเนี่ยจะเป็นกิ้งก่าใช่ไหมกิ้งก่าก็เป็น สัตว์ธาตุไฟแต่ว่ามันไม่สามารถพ่นไฟได้แต่ระดับคิงครับ ระดับคิงถือไม้ เลี้ยงกิ้งก่าไม่ได้ครับต้องเลี้ยงมังกร เห็นไหมครับต้องเป็นราชาของสัตว์เท่านั้นอันนี้คือ concept ของ King of Wands ครับดังนั้นธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นธุรกิจเล็กๆเขาจะไม่ทำเขาจะทำอะไรที่มันใหญ่ทำอะไรแล้วมีคุณค่าแต่ว่ามีคุณค่ามันต้องคล่องตัว มันหรูได้นะฮะแต่ว่ามันไม่ใช่เกะกะเหมือนเสื้อผ้าที่เขาใส่เนี่ย มงกุฎก็จะเป็นมงกุฎที่มีค่าครับแต่ดูแล้วมันไม่ได้ใหญ่มันดูไม่ได้เทอะทะเสื้อผ้าก็เป็นเสื้อผ้าที่ถักทอด้วยเขาเรียกว่ามีเป็นเส้นใยเป็นไหมเป็นของอะไรที่มีมูลค่าและมีความคงทนแล้วมีราคาสูงแต่ว่ามันไม่ได้ดูเทอะทะมันไม่ได้ทำให้การความคล่องตัวของเขาลดลง แต่กลับทำให้เขาสามารถเคลื่อนไหวได้สะดวกสามารถทำให้เขาดูดีได้โดยที่มันไม่จำเป็นต้องวุ่นวายมันไม่จำเป็นต้องเอาอะไรมาห้อยอีลุงตุงนางอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือ concept ของ King of Wands แล้วก็ห้องโถงที่เขาดูแลเนี่ย เขาจะเป็นคนที่สั่งการเองเขาจะเป็นคนที่ดูแล สนุกกับการดูแลครับเป็นคนที่สนุกกับการที่ดูแลกิจการหลากหลายอย่างเป็นคนที่สนุกกับการนำไอเดียใหม่ๆเป็นคนที่สนุกที่อยากจะหาอะไรใหม่ๆมาลองมาใช้มาทำ แล้วก็เป็นคนที่สนุกกับการที่ขยับขยายกิจการตัวเองดังนั้นคนประเภทนี้ครับก็คือร่ำรวยแล้วแหละแต่ถามว่าร่ำรวยแล้วอยากจะอยู่เฉยๆอยากจะกินนอนบนกองเงินกองทองแล้วก็กินเงินไปวันๆอย่างเงี้ยไม่ใช่ครับ คนประเภทนี้ครับคือคนที่มีอยู่แล้วรวยมากแต่ว่า ไอ้เรื่องเงินเนี่ยเริ่มไม่มองละเพราะว่าอะไรเพราะมันมีเยอะอยู่แล้วนึกออกไหมฮะเพราะว่าเป็นระดับคิงแล้วคิงถือไม้เท้าคือมีธุรกิจอะไรมากมายแต่ว่าคนประเภทนี้ครับเขามี passion แล้วมีความสนุกกับการที่ทำธุรกิจใหม่ๆเป็นคนที่มีความสุขกับการที่อยากพิสูจน์ตัวเอง สมมุติว่าเป็นคนที่มี ธุรกิจหลักพันล้านแล้วฉันก็อยากมีหมื่นล้านแต่ว่าไม่ได้ว่าอยากที่มีหมื่นล้านเพราะว่าอยากจะรวยขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าอยากพิสูจน์ตัวเองว่าฉันสามารถที่จะรวยขึ้นได้อีก โดยที่เงินพวกนั้นเน่ะเป็นส่วนเสริมแค่นั้นเองแต่ว่าอยากจะมีธุรกิจที่รวยแล้ว เมื่อมีธุรกิจที่รวยแล้วมีธุรกิจที่ใหญ่แล้วก็อยากจะใหญ่ขึ้นอีกเพื่อว่าอยากพิสูจน์ตัวเองแล้วก็เงินพวกนั้นนะครับไม่ได้มองว่าจะเอาไป ใช้จ่ายหรือว่าไปสุรุ่ยสุร่ายนะครับเพราะว่ามันมีเกินพอแล้วนึกออกไหม ก็อาจจะไปทำพวกการกุศลอาจจะเอาไปทำในเรื่องของการรณรงค์ทำพวก CSR พวกอะไรต่างๆอาจจะไปสร้างโรงเรียนเอาไปทุนการศึกษาเอาไปสงเคราะห์คนป่วยยากไร้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทำมูลนิธิอะไรต่างๆเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นพลังงานของคนที่อยู่ใน King of Wands นะฮะ ถ้าดูจากหน้าไพ่ครับเห็นไหมครับจะเป็นเรื่องของความดูแลความสดใสเป็นเรื่องของความมั่งคั่งเป็นเรื่องของความกระตือรือร้นเป็นเรื่องของความมีความคิดสร้างสรรค์แต่ว่า เป็นคนที่มีประสบการณ์ในชีวิตสูง ดังนั้นถ้าในเรื่องของการงานครับการงานก็คือคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตละแต่ว่าก็ทำงานไปเรื่อยๆสนุกกับการทำงานสนุกกับการที่มีธุรกิจใหม่ๆสนุกกับการที่อยากลองอะไรใหม่ๆที่เอามาช่วยในชีวิตประจำวันของตัวเองเอามาช่วยในธุรกิจของตัวเองเนี่ยมันโตขึ้นโตขึ้นแบบก้าวกระโดดเพราะว่ามองว่ามันเป็นเรื่องของการพิสูจน์ตัวเอง มันไม่ได้เรื่องของเงิน ในเรื่องของการเงินครับก็คือเหลือเฟือเหลือเฟือดังนั้นเรื่องเงินนะไม่ค่อยอ่านเท่าไหร่ไม่ค่อยได้ซีเรียสกับเรื่องการเงินเท่าไหร่แต่ไปซีเรียสกับเรื่องการงานมากกว่า แต่คำว่าซีเรียสเนี่ย มันคือการซีเรียสที่ว่าอยากพิสูจน์ตัวเองครับไม่ได้ว่าซีเรียสว่าจะประคองกิจการของตัวเองนะเพราะว่ากิจการมันโตอยู่แล้วครับแต่อยากหาอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ดังนั้นในเรื่องของความรักครับคนคนนี้ครับมีความรักที่มั่นคงครับเป็นความรักที่สมบูรณ์แบบเรียกได้ว่าเป็นไพ่ที่ไม่ต้องไปกังวลเรื่องความรักนะฮะเพราะว่าความรักมาอยู่ตัวละเหมือนธุรกิจการงานเนี่ยเมื่อสุขภาพดีใช่ไหมถ้าพูดถึงสุขภาพนะสุขภาพดีการงานดีการเงินดีนะครับทุกๆอย่างมันก็ลงตัวหมดถือว่าดีหมดทุกอย่างครับถ้าพูดถึงในเรื่องอาชีพก็คือธุรกิจขนาดใหญ่ครับเป็นธุรกิจที่ ต้องบริหารแต่บริหารด้วยมันไม่ได้เหนื่อยนะก็สามารถบริหารก็เขาเรียกว่าใช้เงินทำงานนะก็อาจจะมีเป็นผู้บริหารสูงสุดอาจจะเป็นระดับประธานกรรมการระดับกรรมการประธานกรรมการผู้จัดการแล้วก็แต่ละบริษัทก็จะมี ผู้จัดการของตัวเองแล้วผู้จัดการเนี่ยก็ทำงานให้ตัวเองแต่ตัวเองก็คือดูภาพรวมใหญ่ๆไม่ได้ลงไปใน detail นึกออกไหมก็คือไม่ได้ไปใน detail ว่าตรงนั้นต้องอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าใช้หาคนเก่งเข้ามาร่วมหุ้นหาคนเก่งเข้ามาร่วมทำงานแล้วก็ให้คนเก่ง คนที่เข้ามาร่วมหุ้นหรือว่าที่ตัวเองจ้างไปเป็นผู้จัดการนั่นแหละสร้างเงินย้อนกลับมาตัวเองให้อีกทีหนึ่งดังนั้นคนที่มีพลังงานของ King of Wands เนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่มีอิสระเมื่อไม่จำเป็นต้องไปทั้งทำงานที่มันเป็นงาน routine หรือว่างานที่ต้องไปลงใน detail เยอะมากก็เลยมีสมองมีเวลาว่างที่จะคิดงานหรือจะต่อยอดในธุรกิจของตัวเองสังเกตว่าคนที่อยู่ในระดับนี้นะครับ ธุรกิจของเขาเนี่ยมันจะโตแบบก้าวกระโดดเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาไม่จำเป็นต้องเอาเวลาของเขามานั่งทำงานถูกไหมฮะเหมือนคนที่ถ้าเทียบเอาจริงๆเหมือนเกษตรกรนะเหมือนคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการเกษตรเนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับการเกษตรครับต้องมานั่งไถนาเองมานั่งหว่านข้าวเองหรือว่าทำอะไรเองเนี่ยมันวันๆหนึ่งมันเหนื่อยมันหมดแล้วแต่คนที่เป็น King of Wands เนี่ยก็อาจจะเป็นเหมือนเจ้าสัวอะไรต่างๆที่เขาทำธุรกิจแปรรูปเกี่ยวกับการเกษตรก็คือจ้างคนอื่นมาไถนาจ้างคนอื่นมา ผลิตเอาผลผลิตเกี่ยวกับการเกษตรเนี่ยมาแปรรูปอะไรต่างๆแล้วเขาก็นั่งบริหารแล้วเขาก็มองหาว่ามันควรจะเติบโตไปที่ทางไหนหาเครื่องจักรมาลงหาช่องทางการจำหน่ายอะไรเป็นประมาณนั้นนะครับ ดังนั้นก็คืองานอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับธุรกิจขนาดใหญ่เป็นธุรกิจอะไรที่มันสามารถต่อยอดได้เรื่อยๆคนนี้ค่อนข้าง perfect นะฮะผมมองว่าไพ่ใบที่เป็น King of Wands เนี่ยค่อนข้างจะ perfect เพราะว่าจริงๆเนี่ยสิ่งที่มันตอบโจทย์มนุษย์ของคนเราบางครั้งมันไม่ใช่เรื่องเงินนะฮะเรื่องเงินจริงๆมันก็ทำให้ชีวิตมันอยู่รอดได้ มันก็ทำให้ชีวิตสบายขึ้น แต่ว่าบางคนเนี่ยมีเงินเยอะ แต่ว่ามันไม่ได้มี passion นะฮะถูกไหมฮะมันไม่ได้มี อะไรให้ทำเนี่ยบางทีมันก็น่าเบื่อไปนะ แต่ว่าคนที่เป็น King of Wands ครับมีธุรกิจที่มันเป็น passion ของตัวเอง มันเป็นความสุขของตัวเองที่ต่อยอดธุรกิจเนี่ยเงินมันไม่ได้คิดอยู่ละเพราะว่าเงินมันเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้ว ก็มองว่าเป็นคนที่ผมว่ามองว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีในระดับที่ว่าคนคนหนึ่งเวลาทำอะไรแล้วมันมีความสุขอะครับ มันก็มีพลังงานที่จะต่อยอด มีพลังงานที่จะอยู่ไปแล้วแบบมันมีความหมายกับชีวิตอะ ถือว่าเป็นไพ่ใบหนึ่งที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบนะครับ อันนี้ก็เป็นพลังงานของไพ่ King of Wands ครับ ซึ่งเป็นไพ่ใบที่ 4 ของใบบุคคลของธาตุไฟ แล้วก็เป็นไพ่ใบที่ 14 ในไพ่ไม้ก็คือธาตุไฟครับ ถ้านับตามจำนวนของไพ่คือไพ่ใบ 14 แต่ถ้านับเป็นไพ่ที่เป็นไพ่บุคคลก็คือไพ่ที่ 4 ครับ หวังว่าจะไม่งงกันเนาะ แล้วก็หวังว่าจะเข้าใจในคอนเซปต์ของไพ่ทาโร่หรือว่าไพ่ยิปซีกันเนี่ยมากขึ้น สำหรับคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะ วันนี้ผมขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ